วิถีชีวิต ย่างพริก พริกแดงจินดาของเรานะคะ เม็ดพริกก็ จะ ใหญ่เป็นพิเศษ
อืม อืมเม็ดเป็นใหญ่
ดู ดูเม็ดใหญ่มากเลย
ๆอืมดูเลยไหมเนี่ยอืม อืม
ต้นต้นก็ไม่ใหญ่เนาะแต่พริกเขาโอ้โห
อืม
ดูนะคะนี่ เราปลูกกันไว้แค่กินเนาะ
อืมปลูกกินเฉย
อืมปลูกแค่กินอันนี้เราจะเก็บไป
ๆย่าง
ย่างทำเป็นพริกแห้ง
พริกแห้ง
ทำเป็นพริกแห้ง เดี๋ยวไปดูการย่างนะคะพี่น้ำเตรียมแล้ว เราปลูกไม่เยอะ นี่อันนี้ ยังไม่แก่ดิบ โซนนี้ปลูกไม่เยอะโซนนี้ ปลูกหลากหลาย อันนี้ก็ ที่ย่างพริกของเรา เราก็จะก่อ ไฟควนขโมงโขงเขนควนนี้ก็ได้ประโยชน์นะนี่ไล่ไล่ยุงเนาะ นี่คือเตาถ่านของเรา ใช้ กะลามะพร้าวนี่กะลามะพร้าว อันนี้คือพริก ดูดูเม็ดพริกเรานะคะนี่ งามเลยเนี่ย เหมือนกับคนเลยนี่นี่ พี่น้ำ ก็จะมา คนแล้วเอาอะไรมาครอบไปได้นี่ให้มันอูดอยู่ในนี้
เดี๋ยวมันไฟมันแรง
ไฟมันแรงอืม
มันแรงต้องคนตลอด
คนดูให้มันอูด
เดี๋ยวมันจะแตก
เราก็จะเก็บไว้กินเป็นปีเลยเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆของเรานะคะ เราก็ทำกัน พอเรามีที่มีทางเราก็ทำกันไปนะคะเนี่ย
หรอกไม่หรอก พอไฟมันแรงมันจะแตกปุ๊บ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 อะไรอ่ะ
อืม
อืมแตกแล้ว
ช่วงนี้ไฟแรงอ่ะเราก็เลยต้องคนกันหน่อยเนาะ ไฟแรง นี่คือเตาของเรา เมื่อไฟแรงมาก เราก็ทำกันแบบวิถีชาวบ้านนะคะนี่ไม่ไม่อะไรมากนี่นี่ พี่น้ำก็ยกมาก่อน นี่
ดิ
มันหดหรือยังดูสิ
มันเริ่มแล้ว
อืมนี่ อันนี้พอเราน้ำปุ๊บมันก็ จากเม็ดตึงๆเนาะ มันก็จะขุดแบบนี้เนาะ นี้เราก็คือการอูดเอา ฝานะคะฝาโอ่งอะ มา อย่างนี้เลย นี่คือการ
มาเลยมันจะตกหลุมมาเลย
ย่างพริกของเรานะคะแบบง่ายๆนะคะ
มามา
อันนี้คือ แค่นี้ใช่ไหมที่ย่างเนี่ย
ใช่เอาไปตากแดด
ให้มันพอ พอมันสุกใช่ไหมเนี่ย
อืม
เนาะ ให้ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไร
ไปตากแดด
เอาไปตากแดดอืมอ๋อนี่คือการ ย่างพริก เก็บไว้กินนะคะนี่ เขาเรียกว่าการถนอมอาหาร เนาะ ให้มันแห้งอันนี้ย่างก่อน แล้วเราก็จะไปตากแดดกัน เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับภูมิปัญญาของพี่น้ำนะคะนี่คือคนทำพริก
ตา
เตาของเรา ประมาณนี้นะคะนี่นี่ออกแบบโดยพี่น้ำนะคะ <laughs> สนใจการย่างพริกแบบนี้นะคะติดต่อพี่น้ำได้นะคะช่องดินน้ำลมฝนค่ะ